สวัสดีครับ บ่าย 2:30จากพุทธคยานะครับ ประเทศอินเดีย วันนี้ผมจะไปเซอร์ไพรส์ น้องศรีวิลีนะครับ ไปเยี่ยมบ้านเธอโดยที่ผมไม่ได้บอกเธอไว้ว่าผมจะไปนะ แต่ไม่รู้ว่า น้องเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ ผมอยาก พาตุ๊กตา ไปฝากน้องสาว คนเล็กของเธอนะฮะ ผมรู้สึกเอ็นดูน้องสาวคนเล็ก คนหนึ่ง อยากให้เธอมีตุ๊กตาไว้ก่อนนะครับ ตุ๊กตาที่นี่ก็หายากมากนะครับ อยากให้น้องมีตุ๊กตาไว้กอดตอนนอนนะครับ เธอมีน้องผู้หญิงอีก2 คนนะครับ โอ้นี่มี ทำอาหารด้วย ว้าว ทำแกง มาเจอ นิดนึง <laughs> ไม่รู้ว่าเขาแกงอะไรนะครับ ว้าว <laughs> โอ้ เธออยากได้ตุ๊กตานะครับ ไม่รู้ว่าแกงอะไร ตรงนี้เป็นบ้านผู้ยากไร้นะครับโอ้ข้างหลังก็มีหุงข้าวนะ ฮัลโหล นมัสเต โหหุงข้าวนะ โอ้กินข้าวกินข้าวโอเคโอเค
मंगने के खेले
โอ้ย ก็อยากได้ตุ๊กตามากเลย <laughs> ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย <laughs> ผู้หญิง ฮัลโหล โอ้ขอตังค์อีกแล้ว
Hello.
I come back again.
Okay, bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> แถวนี้บ้านผู้ยากไร้ก็ มีเยอะอยู่นะครับ เป็นบ้าน สร้างแบบชั่วคราวนะครับ หลังนี้มีคนแก่อยู่นะ เขาก็ เป็นคนต่างชาติเขาก็อ้อนวอนขอนะ ตรงนี้ก็มี ให้ยายทั้งหน่อยนะครับมีนิดหน่อย <laughs> มีเหรียญติดมานิดนึงครับ เดินไกลพอสมควร ไม่อยาก นั่งรถมานั่งรถก็เสียอีก 50-60 รูปีนะครับ การได้เดินเนี่ยเราก็ได้เห็นวิถีชีวิต ของคนอินเดีย ของผู้ ที่อยู่ท้องถิ่นที่นี่นะครับ ของชาวบ้านจริงๆครับ ชาวบ้านบางทีเราได้เจอแบบชาวบ้านแบบรากหญ้าที่ลำบากยากไร้นะ เหมือนบ้านน้อง ซิเบอรี่นะ เธออยู่ห้องเช่าเดือนละ800นะ มีแม่เป็นขอทานนะ ตั้งแต่พ่อเธอตายเธอก็ลำบากนะทั้งครอบครัว อยู่กัน8ชีวิต นอนในห้องแคบๆห้องเดียวกัน ห้องน้ำอยู่ข้างนอกห้องครัวอยู่ข้างใน มีในห้องมีแค่ไฟ ดวงหนึ่งกับ พัดลมเพดานนะ ฮัลโหล <laughs> คนอินเดียแบบบ้านๆเขาก็เป็นมิตรดีนะครับ พวกมิตรส่วนใหญ่ก็อยู่ ตามในเมืองที่คนเยอะๆนะครับเพราะว่าเขาจะได้เลือกเหยื่อนะฮะ คนบ้านๆนี้ใจดีนะคนอินเดียบ้านๆ ผมมีมาตัวเดียวนะครับ เรามีเด็กผู้หญิง2คน ต้องขอให้เขา ผลัดกันกอดนะฮะ ผลัดกันเล่นนะ มีตัวเล็กๆ2คนนะครับ ผู้หญิง3ผู้ชาย3นะ จะเจอหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้ก็มีวัดนะครับ เป็นวัดพม่านะครับ วัดมีหลากหลายมากนะ พม่าไทยทิเบต จีน เวียดนาม เกาหลี เยอะมากครับ ภูฏานด้วย ถ้ามีเวลาผมอาจจะ ทำคลิปเที่ยววัด หลากหลายของหลากหลายสัญชาตินะ หรือเปล่าไม่รู้ แต่มีคนนะ ฮัลโหล ศิวลี อยู่นะครับน้องศิวลีอยู่กับยาย เอาตุ๊กตามาฝากน้องคนเล็กไปไหนโอ้เดี๋ยว ต้องแปลภาษาหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้น้องกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าทำเมนูอะไรนะมีซื้อผักมานะ ที่เตียงนี้นอนกัน7 คนนะครับแล้วก็ คุณยายนอนข้างล่างนะ ไม่เจอน้องๆนะเจอแต่ศิวลีอยู่คนเดียวนะ อีก7 คนไปไหนไม่รู้ ยังดีนะครับที่บ้านเธอยังมีแก๊ส ไว้ใช้ประกอบอาหารนะฮะ
I have problem.
อ๋อ
No, no.
<laughs> ผมมาจากไหนกันเนี่ย
Oh my God.
ผมเอาตุ๊กตามาให้น้องสาวเธอนะครับแต่ว่าพี่ชายอยู่
No.
นี่ให้คนนี้ มาแล้วมาแล้ว
दे हमारे गुड़िया, हमारे गुड़िया दे।
นี่นะ For you for you for you
Okay, my
गुड़िया
गुड़िया हमारे
for you <laughs>
हमारे गुड़िया नहीं दिया।
นี่ก็น้องสาวด้วยนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นผู้ชายนะครับ นี่ก็เป็นผู้หญิงนะครับผมตอนแรกผม คิดว่าเป็นผู้ชาย
रास्ता दिखाइए ताइए।
ผมจะเอามาฝากคนนี้นะโอเค
ए
โอเค
ओके मैं यस यस गुड़िया।
ผลัดกัน เดี๋ยว
तो और नहीं है, बाहर है, वो बाहर है। मार
ให้ผลัดกันก่อนนะ
I।
हाँ ओके, बारी बारी चलिए। हाँ आइए और बारी बारी से चलिए।
ให้น้องสาวสองคนผลัดกันกอด
बारी बारी गले से। अरे दोनों गले मिल, गले गले मिल,
เออ
गले गले क्या है, दोनों गले मिलता खेलता यही दोनों।
ตัวเล็ก โอเค
अरे
เออ
हेलो,
गर्मी लग रहा है,
เออ
मेकअप करके
เออ
गर्मी लग रहा है।
ร้อนร้อนนิดหนึ่งร้อน hot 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 เออมีผมนิดเดียวมีผมนิดหน่อย เตัวเองเป็นผู้ชายนะผู้ชายนะ
Boy boy
boy boy boy girl นี่เอามาฝากคนนี้นะจ๊ะ เออ น่ารักไหมเพื่อนๆ เออเธอชอบมากมาถึงเธอกอดเลยเออ happy มากฮะเธอ happy <laughs> ดูกับข้าวของสีวลีหน่อย <laughs> ดูว่าเธอ
दिखा।
ผมอยากรู้ว่าเธอแกงอะไรนะ
Chicken chicken.
Chicken
Yes.
อ๋อเธอแกงกะหรี่ไก่นะฮะ
दिखा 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 कैसे बना दिखा।
เออเธอเก่งมากเธอทำกับข้าวได้อ้าวโอ้โอ้โอ้คนนี้มีความสุขที่สุดนะเออ
वाह,
ว้าว
ये my baby.
Baby.
अरे दे दे।
आप पानी पीना चाहते हैं? पानी पर
नहीं दे।
क्या आप पानी पीना चाहते हैं?
वाटर।
โอ้ no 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 no.
क्या आप कल चल जाएंगे?
โอเคโอเค
Yes.
เด้อเด้อ
My
कल हम लोग कल चल जाएंगे पढ़ने। No Tension.
school.
โอเค
School school.
พรุ่งนี้ทุกคนไปโรงเรียนนะจ๊ะ Tomorrow
Yes.
เออไปโรงเรียนกัน วันนี้วันอาทิตย์ยังโรงเรียนยังปิดอยู่หลังเทศกาลนะฮะวันหยุดยาวคนนี้ก็มา
<laughs>
อ่า
Okay.
มีผู้ชายสามผู้หญิงสามนะครับโอเคโอเค
Bye.
Okay.
อ่าอ่า <laughs> เออน้องสาวคนเล็ก อ้าว
बन रहा है।
โอ้
Tomorrow you Thailand? Tomorrow you Thailand?
Yeah.
Go.
Go. แล้วแม่เธออยู่ไหน มาแม่อยู่ไหน มัมมัมมัม
Mummy.
แม่มัมมี่มามา
मम्मा।
ข้างนอก
माँ कहाँ है?
อ๋อ โอเค แม่อยู่ข้างนอกนะฮะแม่ ยัง
माँ मेरा घर गया है।
แม่ยังขออยู่ข้างนอกนะขอเงิน
माँ मेरा घर गया है। माँ
อืม
माँ मेरा घर गया है। नहीं लगे मैं माँ नहीं ना माँ ना लिखा ले।
อ๋อ
नो मम्मा।
อ๋อโอเค
हाउस। मामा मेरा घर गया है। मम्मी मम्मी, हाँ मम्मी मेरा घर गया है।
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออคนต้องมีความสุขนะกอด
Sister.
เออ
Three sister, three brother.
อืม <laughs>
Only six.
छोड़ देना रे।
เออ
एने तो पीछे पहले ही को चाहिए करना नो भी एक को चाहिए दोनों हाथ में।
<laughs>
बाबा जने नहीं चाहिए
हार्ड।
अट मारा यार गाड़ी।
โอ้โอ้
छोड़, ओके।
โอเค
Coming you India.
เดี๋ยวสักวันหนึ่งฉันจะกลับมาหาคุณอีก
कजिले
ना।
तुमको पास आऊंगा।
ना।
बस।
ओके।
เสื้อโอเค
ओके।
हमको पास कपड़ा नहीं, कपड़ा चाहिए। हाँ।
इंग्लिश में लिखा गया पागल ही। बोल।
हमको पास कपड़ा नहीं, कपड़ा चाहिए।
โอเค
यस मैं मेरा भी यू मेरा भी।
คุณต้องการเสื้อผ้าไหม
ये सुने दे। क्या तुम्हें कपड़े चाहिए? Yes yes yes
Yes โอเค น้อง
yes
น้องต้องการเสื้อผ้านะครับ
yes yes yes.
नहीं।
बोल के
मेरा पास नहीं है पहनने।
मेरा भी साथ।
อืม โอเค เสื้อผ้า โอเค
अब मेरा भी नहीं है।
อ่า
Yes you हमको you.
โอเค I understand. โอ้
या देखो कल यह कपड़ा खरीदने चलेंगे मार्केट।
ตลาดจะดำเนินการในคาเลียเท็กไทเฮาส์
No,
เออ
tomorrow, tomorrow.
โอเค
Okay.
Yes, yes,
या
โอเค โอเค
No
है।
no no
อ่ะ
हम लोग
देखो
2 बजे आएंगे मेन टेम्पल में कपड़ा खरीदने।
อ๋อ
Okay,
okay या
tomorrow.
tomorrow.
โอเค
या 2 2 2 2 1 2 3 okay.
Yes, tomorrow.
<laughs>
No, no.
दुगो बोल के दुगो
आपको जिसको खरीदना है कपड़ा उसको खरीद दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए।
ये मेरे
ถ้าอยากซื้อเสื้อผ้าก็ซื้อจากเขาไม่งั้นก็ทิ้งไป
อืมอืมอืมโอเค โอเค โอเค I
या हमको
understand.
या
<laughs> โอเค ไปละก่อนหน่อย อืม ไปละบ๊ายบาย
Bye
บาย
bye.
เย
You tomorrow.
้ เย้เออจับมือกันด้วยจับมือ เฮ้เฮ้
Yes, yes.
เฮ้ <laughs> ยังไงอ่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย
Okay, bye.
Bye.
วันนี้ผม เดินกลับแล้วนะครับ เดินกลับที่พัก เห็นเด็กๆมีความสุขก็รู้สึกดีใจนะครับ มิตรภาพเล็กๆน้อยๆ กับ น้องๆชาวอินเดียนะน้องชาวพุทธคยา เด็กๆผู้ยากไร้นะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ